ขอใหม่ทำไมเนี่ย สวัสดีครับ ผมลุงปอ CRIFZY ที่ชอบโม้ไปวันๆนะฮะ <laughs> โอ้ย แล้วมาเล่นตัวเองด้วยนะแบบอะไรวะเนี่ย <sighs> ก็ผมรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆ แบบว่ามากของมากจริงๆอ่ะ จนแบบว่ารู้ตัวอีกทีก็ปีใหม่แล้วนะครับผมทุกคน ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ทำสิ่งที่ผมอยากทำในสิ่งที่ผมชอบ และสิ่งที่ผมต้องพัฒนา ผม enjoy กับจุดนี้ แล้วก็อยากจะไปจุดที่ตัวเองตั้งไว้ให้สำเร็จให้ได้นะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ถ้าไม่มีทุกๆคนคอยให้กำลังใจผม คอยสนับสนุนผม มันก็อาจจะไม่มีผมในทุกๆวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ผมไม่รู้นะว่าผมผมพูดผิดหรือผมเรียงคำพูดถูกไหม เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ก็เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับผมจะพยายามเรียบเรียงคำพูดให้มันได้เข้าใจมากที่สุดนะฮะ <laughs> นะครับ มันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ถ้าพูดตรงนี้ไปเนี่ย ก็คงเป็นชั่วโมง <laughs> แต่เอาเป็นว่านะครับ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณจริงๆนะครับ หาคำว่ามากกว่าขอบคุณไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับ รักตัวเองให้มากๆ รักคนรอบตัวที่ตัวเองรัก อยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ขอให้ได้ทำเต็มที่นะครับ ไปให้สุดเลย อยากทำอะไรทำ ลงมือทำเลยฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยทุกคนนะครับผม ไม่อยากจะพูดเยอะจริงๆ แต่เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับ พูดคำว่าขอบคุณเปลืองมาก แต่ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ เออ เดี๋ยวก่อน <laughs> ผมลืม ผมลืม หลายคนถามกันเยอะมาก และพอตลอดทั้งปีเนี่ย ผมเห็นคำถามเนี่ย ถามกันบ่อยมากๆ อยากเห็นหน้าลุง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียว นะครับ เริ่มเลย ความจริงแล้วเนี่ย ผมก็อยากเปิดหน้าตัวเองสักครั้งเหมือนกันนะครับ มา มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห <laughs> ฟันแหลมเปี้ยวเลย โอ้โห นานมากแล้วนะครับผมที่ผมไม่ได้ถอดหน้าแบบนี้นะฮะ ก็นะสักครั้งในชีวิตนะครับผม เป็นบุญตาของทุกๆคน โอ้ผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าหน้าจริงๆของผมนี่เป็นแบบนี้ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ หายข้อสงสัยกันแล้วนะครับ เรื่องหน้าของลุงแล้วเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บิดจริงๆแล้วนะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน